สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวราณีนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สีค่ะ สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 นะคะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ ดึงริบบิ้นให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะคะ จับริบบิ้นมานะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะ พาดข้าม3เส้นนะคะ นี่นะ จับพาดข้าม3เส้นมา พาดข้าม3เส้นค่ะ นะคะ พาดข้าม3เส้นมา ตัดข้าม3เส้นมาค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะ3เส้นสุดท้ายนี้นะเส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาจับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3นะคะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะแบบนี้นะ นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นกลับไปนะคะ1 2 3นี้นะ สอดลอดไปค่ะ นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไปค่ะ นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าไป นะคะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอด3เส้นไปนะคะ จับสอดลอด3เส้นไปแบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สีนะคะ สีละ 8 เส้นนะ เราจะจับมานะคะ เราจะเอาสีเงินไว้ด้านล่างนะคะ สีชมพูไว้ด้านบนนะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไป นะคะ สอดเข้าไปให้สุดเลยนะ นะคะ สอดเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นมานะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เราจะทำสีเงินก่อนนะ จับมาแบบนี้นะคะ บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดรูนี้ค่ะ นะคะ บิดมาแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ สอดมา นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ เส้นถัดมาค่ะ จับเส้นสีเงินนี้ค่ะ สอดมา นะคะ เส้นสุดท้ายนะ เส้นสุดท้ายก็สอดลงไป นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะทำเส้นสีชมพูนะคะ จับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังนะคะ 1 ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลัง1 ครั้งค่ะ ข้าม1เส้นนี้นะคะ มาสอดรูนี้นะ ข้ามมา1เส้นนะคะ สอดรูนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดไป นี่นะคะ จะได้แบบนี้ สอดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้นะ ดูริบบิ้นนะคะเราจะดูปลายริบบิ้นนะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะคะนี่นะ เราจะตัดปลายให้เสมอกันก่อนนะ ตัดปลายทั้งสองสีนะคะให้เสมอกัน ตัดฝั่งที่ยาวกว่านะคะออกนะ ตัดให้เสมอกันนะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้ ตัดตะแคงมาด้านนี้นะคะเราก็จะเปิดเส้นนี้ออกมานะ จับริบบิ้นมาค่ะจับขึ้นด้านบนนะคะพับแบบนี้นะ พับลงมาด้านล่างค่ะบิดเป็นกลวยค่ะทำเหมือนกลีบบัวนะคะนี่นะ แล้วก็สอดลงมาในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับขึ้นด้านบนค่ะทั้งสองเส้นเลยนะคะทำทั้งคู่เลยนะ ทำทั้งสองเส้นค่ะ นี่นะคะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะนี่นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ แล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับกลับขึ้นไปนะคะ สอดพับกลับขึ้นไปด้านบน นะคะแบบนี้แล้วก็เปิดริบบิ้นออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะพับกลีบเหมือนเดิมเลยนะคะพับมาดึงมาแบบนี้ค่ะ พับลงมาค่ะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไป นะคะ นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ ทำมาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะพอได้แบบนี้เราก็ พับสอดขึ้นไปเก็บค่ะ นะคะเราพับกลับขึ้นไปด้านนี้นะ พับสอดกลับขึ้นไปค่ะ นะคะ ล็อกขึ้นไปแบบนี้นะคะพับขึ้นไป นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวราณีนะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ